ทำนายความฝันเลขนำโชค ดูดวงกับอรมณีจันทร์ ฝันว่าตำรวจบุกเข้ามาในบ้าน ตรวจค้นของกลาง ยาเสพติดที่ผิดกฎหมาย ฝันว่าตำรวจบุกเข้ามาในบ้าน เพื่อตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมาย แปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ชุดแม่มดเขียวดูดวงให้นะคะ ฝันว่าตำรวจบุกเข้ามาค้นในบ้าน แปลว่าอะไร ใบที่1 The Sun ใบที่2 9เหรียญ ใบที่3 5ไม้ ใบที่4 4ไม้ 9ดาบ ควีนถ้วย คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานและจะมีความสุขในชีวิต คุณจะสามารถหาเงินหาทองได้เยอะ แต่คุณจะกุ้มใจและเดือดร้อนใจเพราะปัญหาของคนอื่น คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เพื่อนฝูงเนี่ยเอาปัญหามาให้ปวดหัว มีเรื่องที่คุณน่ะเสียใจและคิดมาก คนรักให้กำลังใจ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหา คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาที่มี เลขนำโชค 9 4 9 5 เลขนำโชค 9 4 9 5 9 4 9 5 การเงินดี ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุข ในครอบครัว คุณจะมีความสุขในครอบครัว ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หน้าที่การงานของคุณก้าวหน้าดี คุณจะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรัก มีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดและเสียใจ แต่ด้วยความที่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว เป็นคนมีเมตตา คุณจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้จากความเมตตา ความที่คุณน่ะมีจิตเมตตาเนี่ย ความที่คุณเป็นคนใจดีมีจิตเมตตาเนี่ย จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา แอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ